แต่ก็พยายามอยู่บ่ถ่ายอันช่อหน้า ใส่เลยจ้ะโอเคจัดไปจ้ะตามคำขอเนาะ โอเคจ้า คนเยอะมาก กล้องอาจสิสั่นๆสะเทือนสะเทือนไหวๆแหน่เด้อจ้ะเพราะว่าย่างไปนำถ่ายไปนำเด้อจ้ะคืออยากเอาบรรยากาศมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จะเอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง งามๆจ้า ถ้าอินเทอร์เน็ตหายก็สิขอขึ้นจักชั่วโมงหนึ่งเด้อจ้ะ เพราะว่า อันนางเตรียมความพร้อมมาอินเทอร์เน็ตก็คือว่าล่ะบ่ได้คืออยู่บ้านอยู่ยุโรปกันแล้วเบิ่งดอกอันนี้พี่น้อง อุ้ยงามแฮง งามคักงามหลายงามงามงามบ่มีหม้องสิไว้ เบิ่งเด้อแต่ละหมู่เสียไปทางใดดอกไปทางพู้นแล้ว พี่น้องเอ้ยหลายแฮงพู้นละคน อาจจะแพนกล้องไวแหน่เด้อจ้ะเพราะว่าหยังตื่นเต้นคนไทยก็ตื่นเต้น ไปนำหมู่หมู่ไปแล้วอุ๊ย sorry <laughs> คนเยอะมาก นี่จ้ะมันจะมีแบบป้ายบอกไปนั่นไปนี่ไปนู่น อ่านออกแน่บ่อ่านออกแน่ ขอบคุณจ้าเป็นคือกันจ้ะเป็นคือกันเป็นไดน้อบ้านเฮาฮ้อนบ่น้อคือว่าเมียบ้านเนาะจ้ะเนาะกลับมาอั่นเข้าสภาวะปกติแล้วบ่น้อ ก็จะแม่นงามแรงตื่นเต้นแหมเดี๋ยวสิเอาบ่รู้สิถ่ายมุมใดก่อนแต่ว่าก็ขอย่างไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ ย่างไปเรื่อยๆอันนี้ อัน M&G ว่าซั่นว่า Molenia and อ่านบ่ออก แล้วเบิ่งโอ้ยอันนี้ดอกทิวลิปมันเป็นเขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นหยังมันเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งมันมีแบบเป็นร้อยสายพันธุ์เลยเจ้า งามแหม ถูกใจกับคนมักดอก คนมักดอกจ้ะคนมักดอก ขอบคุณ1 ล้านใจ1 ล้านผู้เข้ามาชม1 ล้านดวงใจเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากๆจ้ะขอบคุณที่แวะเข้ามาชมมาเยี่ยมกันเด้อขอบคุณสำหรับกำลังใจเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนาะ มาจากมื้อนี้อาจจะบ่ค่อยมีสาระแต่ใส่คำเอาแบบว่า เอาโลกสวยโลกสวยมาฝากจ้ะถึงสิบ่แม่น ทุ่งลาเวนเดอร์แต่ก็เป็นทุ่งทิวลิปเด้อจ้ะเด้อ มาเลยจ้ะอัน มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะเมืองนี้ขอบคุณจ้ะขอบคุณสำหรับหัวใจตาโต <laughs> อันนี้มันบ่ทันได้บานมันกำลังขึ้นแผ่แว่อยู่ นี่ กำลังขึ้นแผ่แว่อยู่ ไปเบิ่งแหน่มาเด้อผู้ใดว่ามาแถวยุโรปนั่น อยู่มา10 กว่าปีหอมย่างมาเนี่ยเราสิได้กลิ่นดอกไม้หอม Jag tror det luktar så doftar som de här. Ja.
ดอกอันนี้หอมเด้อจ้ะนี่ บ่ฮู้เพิ่นออกเอิ้นดอกอิหยัง Pink Pearl แล้วก็อิหยังอีก Blue Pearl นี่อันซุมหมู่นี้เด้อจ้ะหอม แต่ว่าอันดอกทิวลิปมันบ่แน่ใจว่าหอมบ่ แต่ก็หอมลิต้นสาดตั้งแต่ซุมอันแพ้เกสรดอกไม้แล้วจ้ะ ดมบ่ได้จ้ะ อันนี้แพ้แน่แพ้ความงามจ้ะ แพ้ความงามของธรรมชาติ อู้ย จะแม่นถูกใจอีหวึ่งหลาย ก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆเด้อจ้ะ อาจจะใช้สำเนียงเว้าบ่ม่วน ถ้าผู้ใดฟังอีสานบ่ออกกรุณาเขียนมาเลยจ้าว่าฟังภาษาอีสานบ่ออกสิได้เว้าเทิงภาษาไทยภาษาอีสานสู่ฟัง ลูกครึ่งสิเป็นลูกครึ่งเป็นบางเวลาเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งดูอีพ่ออีแม่ข้อยงามหลาย อันนี้มันเป็นสวน เป็นคือจั่งสวน ถ้าบ้านเรา เราเอิ้นแบบว่า ผู้ใดเป็นหนุ่มเป็นสาวสมัยแต่กี้ คนที่เคยไปสวนจตุจักรไหม ดอกไม้แบบว่า เป็นพันๆสายพันธุ์อิหยังประมาณนี้นะ มันเป็นสวนหย่อมที่ใหญ่ แต่อันนี้เขาใหญ่ระดับโลกเลย สวนอยู่เนเธอร์แลนด์ เอ้ย อยู่ฮอลแลนด์ เนเธอร์แลนด์อันเดียวกันนั่นล่ะ นี่เบิ่งติล่ะพี่เพื่อนจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณสำหรับพี่หนุ่มเมืองชลเด้อจ้าเด้อ อันข้าจะตื่นเต้นแต่อาจจะบ่ได้อันเบิ่งคอมเมนต์ปานใดเนาะ ก็สิถ่ายไปนำคุยไปนำ อุ้ยวิสวาอุบได้
Да, поворачивай со мной.
บ่ อีพ่อแม่อันนี้ก็งาม อินเทอร์เน็ตหาย อินเทอร์เน็ตหาย หมู่เสียไปไสอยากเอามาแบ่งปันจ้า อยากเอามาแบ่งปันเพื่อน